สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมและรายการรู้เรื่องสื่อเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมาดูเทคนิคและวิธีการนำเสนอโฆษณากันครับ ไปชมพร้อมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ โฆษณาในปัจจุบันมีการสร้างสรรค์รูปแบบ วิธีการนำเสนอและเนื้อหาที่หลากหลายมากครับ ทั้งในแบบของการนำเนื้อหามาเชื่อมโยงเกี่ยวกับเพศ หรือความสัมพันธ์ในครอบครัว และขายผลิตภัณฑ์พ่วงกับความเชื่อ เพื่อให้เกิดความไว้ใจในตัวสินค้าครับ ผู้ขายสินค้าบางรายก็เปิดสถานีวิทยุเคเบิลทีวี โทรทัศน์ดาวเทียมเป็นของตนเอง เพื่อที่จะโฆษณาขายสินค้าของตนได้ตลอดเวลา และใช้เงินทุนในการผลิตที่ต่ำกว่าด้วยครับ หรือบางสินค้าไม่เสนอขายสินค้าโดยตรง แต่เน้นขายภาพลักษณ์และความหมายของสินค้าให้กับผู้บริโภค ทำให้เกิดความอยากและต้องการใช้สินค้านั้นครับ คุณผู้ชมรู้แบบนี้แล้วนะครับ เราต้องพิจารณาให้รอบคอบทุกครั้ง เมื่อเปิดรับสื่อนะครับ วันนี้รายการรู้เรื่องสื่อหมดเวลาลงแล้ว คราวหน้าผมจะเอาเรื่องราวดีๆอะไรมาฝาก ต้องติดตามให้ได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ